เมนูเร่งด่วนที่ทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ กับเมนูนี้เลย สันคอหมูผัดพริกแกง เข้มข้นเข้มข้น หมูนุ่มๆน่ากินมากๆ เริ่มด้วยนำสันคอหมูมา300 กรัมครับ แล้วก็มาแล่มาหั่นเป็นแนวขวางนะครับ หมูก็จะได้นุ่มขึ้นครับ หั่นให้หมดเลยครับ เอาพอดีคำเลย มะเขือพวงอีก50 กรัมครับ นำมาเด็ดออกให้หมดเลยครับ เตรียมไว้ก่อน หั่นพริกชี้ฟ้าแดงเตรียมไว้ด้วยครับ เตรียมของพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับ พริกแกงเผ็ด 2 ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปผัดเลยครับ ผัดพริกแกงเผ็ดให้แตกออกมาให้หมดเลยนะครับ เขาจะส่งกลิ่นหอมออกมาเลยทีเดียวตอนนี้ ตามด้วยสันคอหมูที่เราหั่นเตรียมไว้ครับ ลงไปผัดเลยครับ ผัดให้หมูสุกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็พริกแกงเนี่ยเขาจะเข้าไปซึมซับในตัวหมูนะครับ ผัดให้แห้งเลยนะครับ มีกลิ่นฉุน เอาให้ฉุนสุดๆไปเลยครับตรงนี้ หมูกับพริกแกงได้ที่แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยครับ กะว่าขลุกขลิกกำลังดีนะครับ ไม่ต้องเยอะมาก ผัดไปสักแป๊บหนึ่งครับ ให้เข้าเนื้อให้หมดเลยนะครับ เริ่มมาปรุงรสชาติกันครับ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะครับ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บครับ 2 ช้อนชาครับ ผัดให้น้ำตาลปี๊บละลายให้หมดเลยนะครับ ตามด้วยกะทิอีก 2 ช้อนโต๊ะครับ กะทิเนี่ยจะทำให้หมูนุ่มนะครับ แล้วสีสันของเขาก็จะนวลขึ้น มีรสชาติที่อ่อนลงเล็กน้อยครับ กลมกล่อมกำลังดีทีเดียว เร่งไฟครับ แล้วใส่มะเขือพวงลงไปผัดเลยครับ น้ำคุกคิกคุกคิกอย่างนี้แหละครับ น่ากินมากๆครับ ตบท้ายด้วยใบมะกรูดซอยกับพริกชี้ฟ้าแดงที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดอีกเล็กน้อยให้ทุกอย่างสุก โอ้โห น่ากินมากๆเลยใช่ไหมครับ เป็นอีกหนึ่งเมนูเร่งด่วนเลยนะครับ ทำง่ายๆ ทำไวๆกันเลยนะครับ คลุกกับข้าวสวยร้อนๆ หยอดน้ำปลาลงไปอีกเล็กน้อย โอ้โห ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ